อ่าโต๊ะเจ็ดสิบห้าโต๊ะเจ็ดสิบห้าขอสามใบกับประตู เจ็ดสิบห้าของป้อมนึงไง หมดแล้วเพราะว่า หมดแล้วโต๊ะจองไว้โต๊ะอะไรอ่ะ ก็นั่นแหละไงเรื่องที่ป้อมจองไว้ไง เอาไปหมดได้ยังไงเหรอก็ประตูขายให้เขาไปว่าคืนสี่ใบไง เอ้า ชื่ออะไรนะคะ แล้วเหลือโต๊ะอะไรอ่ะเหลือโต๊ะอะไรประตูอ่ะเหลือโต๊ะอะไรไหมจะได้ให้
ขอกราบสวัสดีนะครับ ขอขอกราบสวัสดีนะครับนะผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับพี่น้องคนเสื้อแดง ของสมาชิก คลื่น เพื่อมวลชนคนลำลูกกา ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ สถานีของประชาชนนะครับและวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันครบรอบนะครับเป็นวันครบรอบ หนึ่งปี ที่ทางสถานี เลสกิลเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสามห้า นะครับในการที่ จัดงานพบปะสังสรรค์นะครับครบรอบหนึ่งปีวันเกิดของวิทยุชุมชนเพื่อ มวลชนคนลำลูกกาเลสกิลเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสามห้า ก็เป็น เกียรติอย่างสูงนะครับนะวันนี้ที่ หลายๆท่านนะครับนะที่มาเป็นเกียรติกับงานในวันนี้ ตามที่บนเวทีนะครับวันนี้ก็ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับนะหลายๆท่าน โดยเฉพาะการงานของเรานะครับนะวันนี้ ยืนยันยืนยันนะครับยืนยันมาแล้วนะครับนะ แต่ถ้าจะมีอะไรคลาดเคลื่อนไปนะครับนะก็คงไม่ว่ากันนะครับ ทางท่านจตุพรพรหมพันธ์นะครับก็ได้ตอบรับมาแล้วนะครับว่าจะมาเป็นเกียรติกับงานวันนี้นะครับนะแน่นอน และท่านต่อมาก็มี ท่าน เจ๋งดอกจิกนะครับนะท่านเจ๋งดอกจิก ที่จะมาเป็นเกียรติกับงานนะครับ ขณะนี้นะครับนะในบริเวณงานขณะนี้นะครับก็ ท่าน สนองกาลเกตนะครับ อาจารย์สนองกาลเกต จากคลื่น นะครับเก้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสามห้า นะครับขณะนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับ แล้วก็งอกดูใบครับนะงอกดูใบ ทีมงานของ เลสกิลนะครับอีกท่านหนึ่งก็เดินทางมาถึงวันนี้นะครับ คงไม่ ทำให้ท่าน ผู้มีเกียรตินะครับหรือว่าสมาชิกของเลสกิลผิดหวังนะครับวันนี้หลากหลายนะครับมีทั้งความบันเทิง มีทั้งการเมืองนะครับนะแล้วก็ ท่านอาจารย์ วิชาวิจิตรศิลป์นะครับนะวันนี้ เรื่องกฎหมายนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาตราการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งนะครับก็คงจะชัดเจนนะครับแล้วก็ตามมาด้วย อาจารย์สอชิงนะครับนะวันนี้ ที่จะมาร่วมงาน สำหรับท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับนะ ท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านขนาดนี้นะครับนะก็ขอเชิญนะครับนะขอเชิญโดยเฉพาะพี่น้องชาวลำลูกกานะครับ จังหวัดปทุมธานีของเราถือว่าเป็นคลื่นวิทยุชุมชนที่มีประวัติศาสตร์ในการต่อสู้ยาวนานนะครับ เป็นกระบอกเสียงเพื่อประชาธิปไตยนะครับจุดยืนนะครับในการต่อสู้เพื่อได้มาแห่งประชาธิปไตยนะครับล้มลุกคุกคานมาตลอดนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะ ท่าน คมลาดพร้าวนะครับสมชาตินาคบรรจงนะครับเป็น ผู้บริหารของทางสถานีของเรานะครับวันนี้ก็ จัดงานครบรอบนะครับเป็นการจัดงานครบรอบ หนึ่งปีนะครับความยิ่งใหญ่ความสำเร็จความล้มเหลวของเรานะครับนะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเราก็คงจะเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะว่า ขณะนี้ก็มีกลุ่มต่างๆนะครับออกมาในการที่จะ คัดค้านนะครับนะคัดค้านการแก้ไขกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมาตราสองเก้าหนึ่งก็มีหลายๆฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ารัฐบาลนี้นะครับแก้ไข